1วันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว INN รัฐบาลย้ำบิ๊กเล็กยัน 24 กรกฎาคมไม่มีใครโทรสั่งห้ามปะทะวันนี้เหตุสงบตลอดคืนนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและกรรมการศูนย์เฉพาะกิจสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาได้ออกมาชี้แจงกรณีที่พลเอกรังษีกิติญาณทรัพย์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจอ้างว่ามีตัวแทนรัฐบาลโทรสั่งไม่ให้เกิดการปะทะตามแนวชายแดนเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมาโดยนายจิรายุระบุว่าได้ตรวจสอบกับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นผู้อำนวยการสบทก.แล้วยืนยันว่าไม่มีการสั่งการใดๆตามที่กล่าวอ้างพร้อมย้ำว่าฝ่ายความมั่นคงทุกหน่วยรวมถึงกองทัพปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นเอกภาพในนามทีมประเทศไทยเพื่อบริหารสถานการณ์ชายแดน 7 จังหวัดอย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้นายจิรายุยังได้กล่าวถึงพลเอกรังสีว่าแม้จะเคยเป็นทหารแต่เมื่อมาเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองแล้วคำพูดทุกคำต้องมีความรับผิดชอบต่อเสถียรภาพของประเทศไม่ควรใช้วาทกรรมหรือการบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อหวังผลทางการเมืองรัฐบาลยืนยันว่าขณะนี้สามารถควบคุมสถานการณ์ชายแดนได้เรียบร้อยแล้วและอยู่ระหว่างการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบฟื้นฟูพื้นที่พร้อมทั้งรายงานข้อเท็จจริงไปยังองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศและภาคีต่างๆทั้งนี้ได้มีการเตือนว่าช่วงนี้เป็นช่วงเปราะบางของสังคมไทยจึงควรร่วมมือกันรักษาความสามัคคีไม่ควรปล่อยให้คำพูดหรือข่าวลวงที่ไร้ข้อเท็จจริงสร้างความสับสนซึ่งอาจเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายตรงข้ามในเวทีโลกได้และเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกานายจิรายุได้รับรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้นตามแนวชายแดนทั้ง 7 จังหวัดหน่วยงานต่างๆยังคงปฏิบัติหน้าที่เฝ้าระวังและป้องกันเหตุอย่างใกล้ชิดพร้อมกับฝากประชาชนติดตามข้อมูลจากทางราชการและอย่าหลงเชื่อข่าวลือหรือการบิดเบือนข้อมูลที่ไม่มีมูลความจริงเร่งสอบโดรนปริศนาโผล่2จุดในบุรีรัมย์หวั่นโยงสอดแนมชายแดนนายปิยะปิดนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยนายอำเภอละหานทรายตำรวจและเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงร่วมกันตรวจสอบโดรน2ลำที่ถูกยึดได้ในพื้นที่อำเภอละหานทรายลำแรกพบตกในหมู่บ้านตำบลหนองแวงเป็นโดรน4ใบพัดมีกล้องแต่ไม่พบการ์ดความจำส่วนอีกลำเจ้าที่พบขณะบินต่ำในหมู่บ้านตำบลละหานทรายจึงใช้ไม้ตีจนตกพบเป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กสีเขียวไม่มีอุปกรณ์บันทึกภาพและไม่พบผู้ควบคุมทั้งนี้นายอำเภอละหานทรายเผยว่าได้รับคำสั่งจากผู้ว่าให้เข้มงวดตรวจตาโดรนที่อาจใช้สอดแนมหรือจับพิกัดเป้าหมายจึงสั่งการให้เจ้าที่และชาวบ้านร่วมกันลาดตระเวนตลอดทั้งคืนทั้งวันชาวบ้านที่พบโดรนระบุว่ามีคนเห็นบินขึ้นจากป่ายางในหมู่บ้านจึงได้แจ้งเจ้าที่จับตาพร้อมกังวลว่าอาจเป็นของฝั่งกัมพูชาและหวั่นจะถูกใช้เพื่อจุดประสงค์ที่ไม่ดีค่ะอย่างไรก็ตามทางกพท.ได้ประกาศห้ามบินโดรนทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม 2568 เว้นแต่หน่วยงานความมั่นคงฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือทั้งจำทั้งปรับพรรคประชาชนชี้แจงข่าวที่ระบุว่านายณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนแสดงความเห็นต่อกรณีโรงพยาบาลในจังหวัดอุบลราชธานีปฏิเสธการรักษาคนกัมพูชาซึ่งระบุว่าในฐานะผมอยู่พรรคประชาชนขอประณามโรงพยาบาลอุบลที่ปฏิเสธรักษาคนเขมรเป็นคนไทยที่ทำตัวแย่มากโดยยืนยันว่าข้อความดังกล่าวไม่เป็นความจริง 1. ข้อความและคำพูดในภาพดังกล่าวเป็นเท็จเพราะไม่เคยปรากฏว่าณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนเคยสื่อสารถ้อยคำดังกล่าวแต่อย่างใด 2. สำหรับความเห็นของพรรคประชาชนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีเพียงในโพสต์ของพรรคซึ่งไม่ได้มีการใช้ถ้อยคำหรือความหมายที่ใกล้เคียงกับที่ปรากฏในภาพแต่อย่างใดโดยเป็นเพียงการแสดงความเห็นเรื่องข้อควรระวังในการทำให้ประเทศไทยไม่เสียเปรียบกัมพูชาในเวทีโลกด้วยการยึดหลักกฎหมายและหลักมนุษยธรรมระหว่างประเทศตามอนุสัญญาเจนีวาที่ประเทศไทยได้เป็นภาคี 3. แนวทางการสื่อสารของพรรคสอดคล้องกับที่ทางโรงพยาบาลดังกล่าวได้ดำเนินการสื่อสารในเวลาต่อมารวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและโรงพยาบาลในจังหวัดใกล้เคียงสื่อสารยืนยันด้วย 4. พรรคประชาชนเราตระหนักดีถึงความยากลำบากของบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในสถานการณ์นี้ทุกท่านเรายินดีน้อมรับทุกคำวิจารณ์และติเตียนเพื่อนำข้อกังวลเหล่านั้นไปปรับปรุงในการทำงานเสมออนุทินและซาบิดาลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาลั่นพร้อมเป็นกระบอกเสียงนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมด้วยนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะสสพรรคภูมิใจไทยได้มีการลงพื้นที่ในอำเภอบ้านกวดและวัดแจ้งอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจเจ้าที่ทหารชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านรวมถึงประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาภารกิจในครั้งนี้นอกจากจะมีการตรวจเยี่ยมและมอบกำลังใจแล้วนายอนุทินยังได้หารือกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่พร้อมรับฟังรายงานสถานการณ์ล่าสุดและแนวทางความดูแลความปลอดภัยของประชาชนโดยได้มีการแนะนำให้ชาวบ้านที่ยังพำนักอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเคลื่อนย้ายไปยังศูนย์อพยพชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยและขณะเดียวกันยังได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อรอประเมินผลการประชุม GBC ที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้แม้สถานการณ์บางส่วนจะคลี่คลายแต่ยังต้องคงมาตรการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดนายอนุทินกล่าวย้ำว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสร้างความมั่นใจแก่ประชาชนว่าทุกภาคส่วนทั้งฝ่ายปกครองทหารตำรวจและหน่วยงานท้องถิ่นกำลังทำงานอย่างเต็มที่เพื่อความปลอดภัยของทุกคนพร้อมชื่นชมความเข้มแข็งและน้ำใจของชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ที่ยืนหยัดเคียงข้างกันในยามวิกฤตและทิ้งท้ายไว้ว่าผมได้ลงพื้นที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวพูดคุยกับพี่น้องประชาชนและเจ้าที่ได้รับทราบปัญหาและข้อกังวลที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่สิ่งเหล่านี้จะถูกนำไปสะท้อนต่อเพื่อหาทางแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมเราจะไม่ปล่อยให้เสียงของพี่น้องประชาชนเงียบหาย